มาค่ะทุกคนขาดิฉันจะแสดงวิธีการใช้งาน King Green USA ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ใช้เพียงแค่ครึ่งช้อนค่ะ ผสมลงในน้ำ 25 ลิตรนะคะ หรือพูดได้เลยค่ะว่าปุ๋ย 1 ขวดเนี่ยนะคะ ผสมน้ำได้ถึง 2,000 ลิตร ลดลงที่โคนต้นไม้ หรือพ่นเป็นหมอกก็ได้นะคะเขาเด่นมากค่ะ เรื่องของการปรับดินสร้างสมดุลอาหารในดินนะคะ ช่วยให้รากเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วในระยะเวลาอันสั้น คือเหมาะตั้งแต่ตอนที่เราปลูกใหม่ ๆ เลยนะคะ เพราะเขาจะช่วยให้แตกหน่อ แตกใบ และรากเจริญเติบโตได้เร็วมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ช่วยป้องกันศัตรูพืชด้วย เหมาะสำหรับพืชที่ให้ผลโดยตรงเลยค่ะ ทุกคนค่ะเมื่อดิฉันได้รู้จักและใช้ King Green USA นะคะ บอกได้เลยว่าติดใจมากๆเลยค่ะ ดูใบทุเรียนของดิฉันสิคะ เขียวสดค่ะ ยอดไม้ก็เจริญเติบโตเร็ว รากก็เจริญเติบโตดีนะคะ เรียกได้ว่าต้นไม้เจริญเติบโตอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ เขียวชอุ่มทั้งสวนเลย ที่สำคัญไม่ต้องพูดเรื่องผลผลิตนะคะ ก่อนที่จะรู้จัก King Green USA เนี่ยนะคะ สวนที่ดิฉันดูแลอยู่ ที่ดิฉันเป็นเจ้าของเนี่ยนะคะ ปีหนึ่งได้ 80 ตัน แต่คุณขาหลังจากที่ใช้ King Green USA นะคะ 120 ตันบวกค่ะ เรียกได้ว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ